ลาด ผมมองแบบนี้ครับในการตัดสินใจของผมเนี่ยผมมองแบบคุณหมอศิรวีอาจารย์ธเนศนะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จช่ำชองในเรื่องของธุรกิจนะครับแล้วเคยเล่นหุ้นอยู่ในตลาดหุ้นมายาวนานคุณหมอศิรวีฉลาดไหม เป็นหมอน่าจะเก่งน่าจะฉลาดจริงไหมผมมองดูว่าธุรกิจนี้ถ้ามันหลอกลวงจริงๆนี่หมอศิรวีโดนก่อนผม นะครับ แล้วคนทั้งหมด50ประเทศนี่โดนพร้อมกันเป็นไปได้ไหมครับ แต่ถ้าวันนี้คน10คนถ้าโดนหลอกพร้อมกันเป็นไปได้ครับ100คนเป็นไปได้ครับแต่ถ้าพันคนขึ้นผมบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งแต่ผมมองดูว่าถ้าคนอื่นประสบความสำเร็จถามว่าทำไมเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้ล่ะครับ มีผู้ชายคนนี้อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหเป็นคนนี้บอกต้องบอกว่าโง่เลย นะครับคนในหมู่บ้านก็เลยเรียกว่าไอ้ทึมนะครับต่อให้ว่าทึมศักดิ์ ปรากฏว่าวันที่16ผ่านไปไอ้คนนี้มันถูกหวยรางวัลที่1ถูกหวยรางวัลที่1ไอ้ยายแก่ก็เลยไปถามว่าเฮ้ยไอ้ทึมมึงได้หวยมายังไงทึมบอกว่าผมฝันเห็นเลข7ติดต่อกัน3คืน7 3 24ผมก็เลยซื้อ24ก็สมแล้วนะมึงเนี่ยมันโง่7 3 24ได้ไง7 3 21เอาเหรอกูไม่รู้นี่ใครเก่งก็เก่งไปแต่กูได้เงิน คือบาง ทุกท่านครับบางทีถ้าเราฉลาดเกินไปถามว่าเราพลาดโอกาสไหม ลองเปลี่ยนมุมมองนะครับลองเอาตัวเองวัดกับคนอื่นว่าถ้ามันไม่ดีนะครับคนประสบความสำเร็จคงไม่มากกว่า100คนคนที่มีรายได้มากกว่าล้านคงไม่มากกว่า10คน ใช่ไหมครับหลายธุรกิจเครือข่ายเกิดขึ้นในเมืองไทยปัจจุบันนี้มากกว่า500บริษัท แต่ละบริษัทคนที่มีรายได้หลักล้านเพียงแค่คน2คนแค่นั้นเองแต่ agel เปิดมาเพียง2ปีปัจจุบันคนมีรายได้หลักล้าน10กว่าคนเยอะไหมครับเอาเยอะไหมปรบมือครับปรบมือตัวเองหน่อยครับ ถ้าคนอื่นประสบความสำเร็จคนคนนั้นถามว่าทำไมจะเป็นตัวเราไม่ได้ครับ ถ้าวันนี้ผมสำเร็จนะครับทุกท่านสำเร็จครับ My name is จิรวัฒน์ and I am agel ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ ข้างหลังก็แน่นเลยนะครับแล้วท่านตั้งใจอย่างนี้ก่อนที่จะบอกเคล็ดลับ3ข้อ อยากจะให้ข้อคิดนิดหน่อย ข้อคิดที่จะพิชิตความสำเร็จนะท่านเคยวิเคราะห์ไหมครับว่าทำไม คนจนถึงมากคนเป็นหนี้บัตรเครดิตถึงมาก ทำไมคนถึงเครียดเพราะอะไรท่านทราบไหมครับเคยวิเคราะห์ไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมอยากจะให้ท่านดูตัวเลข2บรรทัด สาเหตุที่คนไทยคนทั่วไปปัจจุบันนี้มีปัญหาเพราะว่าคนส่วนใหญ่ถูกปลูกฝังรวมทั้งตัวผมเองว่าให้เรียนหนังสือให้จบจบแล้วหางานดีๆทำ 40 ปีเกษียณ อยู่ได้อีก5 ปีเสียชีวิตเห็นไหมครับ ไม่มีใครปลูกฝังว่าหนูเรียนให้จบนะอายุ10-20 ปีนะจบมาแล้วมาเป็น diamond ภายใน5ปีที่ agel ถูกไหมครับ แล้วก็จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอีกมีสภาพไป40 ปี วันนี้ท่านได้เห็นน้องนักศึกษาแล้วว่ายังเรียนไม่จบมาเป็น diamond มีรายได้เดือนละล้าน ถามว่าถ้าทุกท่านวันนี้เนี่ย เพียงเปลี่ยนความคิดนะครับ เปลี่ยนความคิดเพื่อพิชิตความสำเร็จถ้าท่านมาทำธุรกิจ agel ภายใน5ปีท่านน่าจะเป็น diamond ได้ไหมครับ ถ้าท่านเป็น diamond ได้ท่านจะมีรายได้เดือนเท่ากับเท่าไหร่ครับ1 ล้านต่อเดือนถามว่าถ้าท่าน5ปีเนี่ยทำต่อเนื่อง ทำตามคนสำเร็จ อย่างตั้งใจ ภายใน5ปีเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านเป็น diamond ได้แน่นอนเคล็ดลับความสำเร็จ3ข้อข้อที่1เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ ท่านตัดสินใจจะเป็น Personal หรือเป็น Executive ก็ตัดสินใจ หลายคนนะครับเสียโอกาสไม่กล้าตัดสินใจต้องปรึกษากลับไปปรึกษากระทรวงการคลัง มานั่งฟังอยู่2 ชั่วโมงไปเล่าให้ที่บ้านฟัง5 นาทีเข้าใจไหมครับเสียโอกาสเลยผมขอแนะนำเพื่อไม่ให้ท่านเสียโอกาสการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดท่านใดจำเป็นต้องปรึกษาขอแนะนำว่าถ้าจำเป็นต้องปรึกษาสมมติภรรยาอย่าไปเล่าให้ฟังวันอังคารเนี่ยมีประชุมอีกรอบหนึ่งแบบนี้ เชิญภรรยามานั่งฟังฟังจบแล้วถามดีไหมถ้าดีก็ทำด้วยกันถึงทำแล้วไม่สำเร็จก็ไม่ต้องกลับไปทะเลาะกันเพราะนั่งฟังอยู่ด้วยกัน แต่หลายคนเนี่ยเสียโอกาสเพราะไปเชื่อญาติเชื่อเพื่อนญาติเพื่อนคนสนิทก็เชื่อไม่ได้ถ้าเขาไม่สำเร็จในอาชีพนี้ เขาบอกว่าเคล็ดลับความสำเร็จก็คือเชื่อคนที่สำเร็จในอาชีพนั้นๆครับข้อที่2ท่านต้องเรียนรู้ระบบอะไรนะวันนี้มีมาให้ดูหลังละเอียดเลยห้องเนี่ยเขาเรียกว่า ABB แล้วท่านไปรอเข้า NDT แต่เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยท่านโชคดีมากเนื่องจากว่าวันที่ 14-15 จะมีงานเรียกว่า I am agel ตรงนี้ มีคนซื้อบัตรไปแล้วมากกว่า 3,600 ใบ เพราะฉะนั้นท่านลองไปดูอัพไลน์ว่าจะพอมีบัตรเหลือไหมนะครับเพราะว่า2 วัน 1 คืนพร้อมอาหาร5 มื้อนะฮะมีคอนเสิร์ตให้ดูด้วยถือว่าถูกมากถูกที่สุดในโลก นะครับครับถ้าท่านเรียนรู้ระบบนะ แล้วข้อที่3ท่านลงมือทำสม่ำเสมอภายใน2 ปีเนี่ย ไม่ต้องเป็น diamond หรอกถ้าเป็น director เนี่ย director จะมีรายได้ระหว่าง 80,000 นะถึง 150,000 ถึง 150,000 ต่อเดือนท่านว่าถ้าภายใน2 ปีไม่เคยทำธุรกิจนี้แล้วเป็น director มีรายได้เดือนละ 80,000 ถึง 150,000 คุ้มไหม ผมอดีตอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมา10 ปีเนี่ยผมได้2ขั้นปีเว้นปีนะฮะเงินเดือนไม่ก็ได้ใช้ใช้แต่เงินกู้กู้ทุกประเภท10 เท่า4 เท่าฉุกเฉินธนวัฒน์ ถามว่าเงินเดือนเดือนสุดท้ายที่ลาออกเนี่ยเท่าไหร่ 10,000 เดียว ผมมีกรมนุษย์เงินเดือนที่อยากจะฟังให้ท่องให้ท่านฟังเขาบอกเงินเดือนเนี่ยเหมือนอะไรท่านทราบไหมครับ เงินเดือนเนี่ยเหมือนประจำเดือน คือมา4 วัน 5 วันหมด ครับมีกรมนุษย์เงินเดือนที่จะต้องให้ท่านฟังนะเขาบอกทำเร็วเนี่ยก็หาว่าล้ำหน้าทำช้าบอกว่าอืดอาดโง่ก็ถูกตวาดฉลาดถูกระแวงทำก่อนบอกว่าไม่ได้สั่งทำทีหลังบอกไม่รู้จักคิดนี่แหละชีวิตกินเงินเดือน ครับ ท่านปฏิบัติ3ข้อนี้ท่านจะมีรายได้เดือนเป็นแสนเป็นล้านผมเชื่อว่าวันนี้โอกาสอยู่กับท่านแน่นอนนะครับครับ ท่านไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ นะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะทำเหมือนเด็กน้อยคนนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องเถียงไม่ต้องถามก๊อปปี้คนสำเร็จทำตามคนสำเร็จง่ายไหมครับง่ายนะครับครับ ก็วันนี้ก็ใช้เวลามาเป็นเวลาสมควรนะครับ agel เติบโตปีที่2มียอดพันล้านเพราะ agel มีผู้นำเบอร์หนึ่งของประเทศไทยรวมอยู่ที่ agel เพราะฉะนั้นทุกๆท่านนะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับถ้าท่านตัดสินใจวันนี้ขอให้เป็นไดมอนด์ขอให้ได้เดือนละ1 ล้านโชคดีนะครับสวัสดีครับ